คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเกามาเชียร์จะพาพี่น้อง FC อาจตามแนวทางเลขของอ้ายชัยภูมิฝันแม่นเด้อครับผม ลองไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเลขของเพิ่นกะบ่หลายหางครับพี่น้องเป็นเลขความฝันครับก็เคยตามอ้ายชัยภูมิตั้งแต่ที่ว่าเพิ่นปาดเลขบักมีได้57นะพี่น้องเนาะครับผม งวดนี้เดี๋ยวไปรับชมนำกันครับผมงวดวันที่1สิงหาคมกับอ้ายชัยภูมิฝันแม่น ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ครับก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของอ้ายชัยภูมิฝันแม่นเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอ้ายเด้อครับผมที่ให้แนวทางกับเก่ามาเชียร์ไปรับชมรับฟังเลขฝันแม่นกันเลยครับอ้ายครับ แอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีอ้าย
ครับ
ชัยภูมิฝันแม่นครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับอ้าย
ครับ
เพราะว่าอ้ายบ่ได้ ลงคลิปโดนเนาะอ้ายเนาะครับผม
ครับ
บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วบ่ได้ตามอ้ายมาครับ มื้อนี้ก็เลย ได้ยินข่าวว่าอ้ายก็ เลขเขาดีอยู่เลขฝันนี่ครับผม มื้อนี้แอดมินก็มาเชียร์ก็เลยอยากจะ นำแนวทางเลขความฝันอ้าย ให้พี่น้อง FC ได้โชคได้ลาภนำครับผม ครับ อยู่ดีสบายดีบ่ครับอ้าย
สบายดีครับ
ครับผม <laughs> ครับ อัน มื้อนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะอ้ายเนาะฝันแม่นครับผม
ครับเพราะว่า ฟันเข้ามาสองงวดแล้วครับเฉพาะอัน นี่ครับ
ครับ
ทั้งงวดก่อนกับงวดว่างใดนะครับ
เอาครับอ้ายสำหรับงวดวันที่1สิงหาคมเดี๋ยวมาตามต่อกันนะครับผม ครับ เรื่องเล่าวความฝันเป็นยังไงครับผม
งวดนี้ก็ ฝันเกี่ยวกับอัน ชายคนหนึ่งครับอยู่บ้านนั่น คนละฝั่งข้ามกันแหละครับอัน แล้วอัน เรามีที่ดินแล้วบัดนี้อัน เพิ่นลุกล้ำที่ดินแล้วบัดนี้แล้วอันไปเอาเจ้าหน้าที่มาอัน ล้างวัดนะครับมาล้างวัดใหม่นะครับ
ครับผม
บัดนี้อันพอเพิ่นมาแล้วอัน เจ้าหน้าที่มาสองคนเพิ่นก็เอาเป็น กล่อง คล้ายๆกล่องโฟมเนาะเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าจังซี้ครับเอามาวางไว้
ครับผม
แล้วก็อันเดียวนะครับวางไว้แล้วก็ แทกไปแทกไปอันต่อกันไปเรื่อยๆนะครับจนฮอดสุด เขตแดนมาครับ
ครับ
อันนี้อัน อ้ายเพิ่นก็ให้อัน หาแนวปักไว้ซั่นวันนี้ผมคว้าได้ไหมวันนี้ไม้มันคดวันนี้ผมมาปักแล้ววันนี้ผมเลี้ยวไปเห็นเหล็ก
ครับผม
อันนี้ เครื่องศอกนี่แล้ววันนี้ผมก็เลยมาปักลง วันนี้อัน ผมก็เลยถามเพิ่นว่าที่ดินเนี่ยมันที่ดินอิหยัง เพิ่นก็เลยว่า ที่ดินสปก 4-01ซั่นครับ
อ๋อ4-01
ครับมันเป็นปริศนาครับ
ครับ
ก็เซาฝันไปครับ
ครับผม
สมกับว่าฝันโดนนะครับฝันแรกครับ แต่ว่าผู้อ้าย
4-01
ครับ แต่ว่าผู้อ้ายที่อัน ผมฝันเกี่ยวนั้น เราใส่ชุดขาวแล้วเป็นทรงมีราศีเป็นจั่งใดบ่ผมคิดว่าสิเป็นปู่นะครับ
อ๋อครับผม ส่วนมากเลขอ้ายจะเป็นเลขปู่มาบอกนะครับเนาะ
แม่นครับเป็นปู่เป็นย่าครับส่วนมากเลขนี่สิเป็นเลขบนครับ
ครับ
เราให้มา10งวดแล้วอัน บ่มีพลาดเลยครับตามที่ผมอันนี้มาแต่ว่าผมเอาบ่ได้ครับ
อืม เฮาตีบ่ถูกเองเนาะ เพิ่นให้เป็นปริศนา
อัน บางเที่ยมันก็เป็นปริศนา แล้วก็ไปตีในอันนำเลขดังไปครับ
โอ้ไปตีใส่เลขดัง
เลขดังไปครับวันนี้มันออกเลขเจ้าของมันนะเลขปู่แล้วให้นะ
ครับ
ตามผมได้มาน่ะ10งวดแล้วบ่ทันได้พลาดจักเที่ย
โอ้เพิ่นบอกแค่ตัวเดียวนี่เห็นบ่ครับผม
เป็น ครับมันเป็นปริศนา
401เด้อครับผม
ครับที่ดินสปก4-01หรือว่าที่เป็นตัวอักษร บ่ตีแล้วเนาะตัวอักษรมันที่นี่เนาะ401ไปเลย ครับเอาง่ายๆแบบตรงๆงวดก่อนน่ะเพิ่นให้ตรงๆแล้วผมก็ไปตี อัน บ่ตรงกับเราไปตีนำเลขดังมันก็เลยบ่ถูก
ครับสปก401
4-01ครับ
ครับผมสปก-401ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม นานๆเที่ยจะได้ โชคได้ลาภนำอ้ายชัยภูมินะครับผม เพื่อเป็นแนวทางเป็นโชคเป็นลาภครับผม เบิ่งจากการใส่เสื้อผ้าการแต่งตัวน่ะ จะเป็นปูนบ่ครับผม
ครับเพิ่นอันเอาแล้วใส่สีขาวเป็นทรงมีราศีแล้วก็เป็นทรงมีแสงหน่อยนึงเพราะสงสัยนะครับ
ครับ
แล้วเพิ่นบ่ว่าหลายดอกเราบ่ว่าหลายดอกปู่ครับ
อืมถ้าแม่นอ้ายตีก็สิเป็นตัวนี้บ่ครับผม
ครับตีตรงๆเลยครับเพราะว่า อันตีอันใดเพิ่นให้ตรงน่ะอันผมเนี่ยไปตี ไปทั่วเป็นหลายก็เรื่องอยู่นะมันก็เลยบ่ถูกครับ
ครับ
งวดอันเฉพาะปี65นะเพิ่นมาให้5งวดแล้วครับตรงเป๊ะเลยครับ
อืม
อัน เพิ่นมาให้แต่ละเที่ยเนี่ยแต่ละ ช่วงเนี่ยเพิ่นสิให้3งวด
ครับ
เพิ่นให้3งวดแล้วเพิ่นก็หยุดไปแล้วเว้นอีก2งวดแล้วเพิ่นก็ มาอีกครับ
อันนี้งวดที่เท่าใดล่ะครับเนี่ยผมนี่
สำหรับ
สำหรับปู
ทั้งปู่ทั้งย่านี่ถ้าไล่มากับงวดที่11ครับทั้งหมดเลยนะครับ
ครับผม
11งวดท้ายอยู่ครับ แต่ซุ้มงวด10งวดนี่มันตรงเป๊ะๆไปเลยครับแต่ว่า ผมหาเป๊ะนะเพิ่น
ครับผม
<laughs> น้องเพิ่น
โอ้งวดนี้ก็ให้เขาเด้อครับปู่ย่า ครับ
ส่วนมากก็สิเป็นเลขบนครับเป็นเลขล่างอยู่งวดเดียวครับ
เน้นบนเด้อครับผม
ประมาณว่าเพิ่นอยากให้เขา อันปู่เนี่ยเราอยากให้เขาได้อยากให้เขาถือแต่ว่าเขาเอาบ่ได้ครับ ปู่เพิ่นก็สิรู้
ครับผม
เนาะว่ามันสิออกตัวใดแต่ว่าเพิ่นให้ตรงๆบ่ได้ครับมันผิดเพิ่นครับ
ครับ ทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะกันไว้ครับผม เพราะว่าเป็นเลขคำนวณ เอา
มันเป็นปัญหาบ่ยาก
อ้าย ครับผม กับ
แล้ว
แอดมิน
มีอีกเรื่องนึงครับ
ครับผม
เรื่องนั้น ผมเนี่ยเที่ยวไปหาตาผู้นึงมื้อนี้ผมว่าอีสวนเราไปหาปู่ครับ มื้อนี้ เราไปบ่ได้มื้อนั้นน่ะมื้อนี้ เราเฒ่าแล้วเนาะ70กว่าแล้วเนาะ
ครับผม
แต่ว่าปู่ไหวบ่ครับ ตอนนี้เราก็บ่ไป นี่ เราว่าหาปู่ นี่แหละครับปู่ที่มาเข้าฝันผมดีๆนะปู่หายาก
ครับผม ครับ
นี่ตกแรงนะ เรามาให้โชคครับ
ครับผม
ฝัน เราฝันว่า เราเนี่ยย่างไปทั้งภูครับ ผู้ชายหลายคนครับ ย่างไปภูคนมาเนียน พอเรากลับมาแล้ว พอเรากลับมาบ้านแล้วเลย ปู่มาหาบัดนี้ครับ
ครับผม
ปู่เรามีหนวดซั่นว่าแล้วว่าเป็นผู้มีหนวดพูน ตรงท่วมๆได้นึงกัน
ครับ
นี่แล้วก็ ถามมัน ปู่นะว่า เลขงวดนี้น่ะมีอัน เลขศูนย์อยู่ทางหน้าเด้อซั่นว่าปู่ระวังเถอะครับ
เลขศูนย์อยู่ทางหน้า
ครับ วันนี้ เราก็เลยถามแฟนถามปู่ไปว่า เอ้า คือสิซื้อยากแท้อัน เลขศูนย์ทางหน้า สิซื้อจังได๋ซั่นวันนี้ เราก็เลยว่า เลขงวดนี้น่ะ056ซั่นว่า ปู่บอก
โอ้056
ครับ056อันมันสิออกตัวนี้ละซั่นว่าปู่วางซั่นเนาะ
ครับ
ในความฝันเพิ่นสอนให้ผมฟัง ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ
ครับผม อันนี้เลขอันพ่อใหญ่เนาะเลข
ครับปู่
พ่อใหญ่ คนรู้จัก
ครับคนรู้จักครับ
ครับผม เอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
ครับแล้ว
เลขสองหางนี่ เอาไอแอดมินก็มาแชร์กับจีบ่รบกวนเวลาอ้ายหลายนะครับผม ครับ
ครับ
ขอขอบคุณอ้ายชัยภูมิฝันแม่นเด้อครับผมที่ให้แนวทางมากับเก่ามาเชียร์เพื่อได้โชคได้ลาภครับผม
ครับ
ครับ สวัสดีครับอ้ายครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ เอาครับพี่น้องครับผมกะพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม เพื่อได้โชคได้ลาภเนาะพี่น้องเนาะแอดมิน9มาเชียร์กะตามให้พี่ให้น้องได้รับชมกันเกี่ยวกับเลขอ้ายฝันแม่นคนชัยภูมิเด้อครับผมท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผมกับ9มาเชียร์ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 65 สุผู้สุคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ